ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้ลังไอ้ลัง เฮ้ยเฮ้ย
ทำอะไรเนี่ย
ยกหน้าไงเพื่อน
โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผมสุดท้าย nt นะครับผมวันนี้ก็จะมาทำอะไรครับคุณเจมส์ครับ
มาเล่นสเก็ตบอร์ด
ไม่ได้ ไม่ได้เล่นสเก็ตบอร์ดวันนี้นะครับผมจะมาเปิดบ้านให้ดูนะครับเป็นบ้านแบบหลังหลังเก่านะผมอยู่สมัยตั้งแต่เด็กๆไอ้ไอ้รู้ยังว่าบ้านหลังไหนคือเคยเล่าให้พวกมันฟังแล้วนะครับคือสมัยก่อนผมต้องบอกก่อนนะครับว่าบ้านผมเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบจนนะครับจนมากนะครับเพราะว่าย่าผมเนี่ยขายผักนะครับผมจนจริงๆนะ
รู้ตั้งเด็ก ไม่ถึงกับจนขนาดนั้นหรอกมั้ง
จนจนถามว่ามีไหมมันก็มีแต่มันมีไม่ได้มากอะเป็นบ้านเมื่อก่อนเป็นเป็นเล้าไก่นะครับเป็นเล้าไก่แล้วก็มาทำเป็นแบบสังกะสีมุงอย่างเงี้ยมีตีผมแล้วก็ปู่ผมแต่ปู่ผมเสียแล้วนะครับแล้วก็ย่าแล้วก็พ่อผมอะไรเงี้ยก็ก็อยู่อยู่หลังนี้นี่นี่หลังนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนี่นี่หลังนี้ สมัยก่อนไม่ใช่แบบนี้นะผมจะบอกไว้ก่อนนะ นี่นี่นี่ อันอันอันนี้คือว่าเขาเขาเขามาทำใหม่นะครับเพราะว่าเขาทำแบบเป็นเป็นแบบก่อสร้างอ่ะคนก่อสร้างอะไรเงี้ย
แคมป์งานแคมป์
แล้ว เออแคมป์คนงานแล้วแล้วแล้วมันมีอันนี้อยู่แล้วอะตรงนี้ก็ไม่ใช่ที่ผมนะครับเป็นเป็นเป็นที่ของปู่อีกคนนึงนะ
ที่เราเคยมาทำคลิปกินอาหารกันตรงเนี้ย
เออหลายๆคลิปแบบผมผมมาทำตรงนี้แต่แต่ว่าเปิดไม่ได้แล้วนะครับสมัยก่อนเปิดได้เพราะว่าเขาเขายังไม่มาทำไงทุกคนลองลองนึกภาพตามนะทุกคนเห็นเห็นที่กั้นนี้ไหมไหมเนี่ยเนี่ยที่กั้นเนี่ยคือเป็นกั้นที่แบบว่าตรงเนี้ยอาบน้ำตรงนี้ไม่ใช่ห้องน้ำนะบอกก่อนมันไม่ใช่ห้องน้ำกันน้ำมันกระเซ็นเข้าไปอะห้องน้ำอยู่นู่นห้องน้ำที่แบบว่าใช้ขี้ใช้เยี่ยวอยู่นู่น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 ถามว่าอันนี้คืออะไรบอกเลยนะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยตรงเนี้ยมันมันไม่ใช่บ้านมันเป็นที่เลี้ยงไก่เป็นเล้าไก่นั่นมันก็คือน้ำที่เขาให้ไก่อะตอนที่ผมอยู่ก็ไม่ได้ใช้นะนี้แล้วจะมีต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนึงตรงนี้แต่ว่าเขาตัดไปแล้วนะครับมันไม่ใช่โล่งอย่างนี้นะเดี๋ยวเป็นป่าหมดเลยนะครับ
เนี่ย ไอ้ตรงนี้ที่จริงก็ไม่มี
ตรงนี้ป่าหมดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูคลิปตอนเด็กอะที่เคยเปิดให้ดูไม่รู้มันจะลงได้เปล่าถ้าถ้าลงได้เดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะครับมันเป็นคลิปที่แบบ
พี่พี่ตอนพี่ตอนเด็กใช่ไหม
ใช่แล้วแล้วแล้วจะให้ดูว่าเมื่อก่อนอ่ะมันเป็นป่าขนาดไหนป่าแบบป่ามากเลยเว้ยแบบป่าจริงๆอ่ะก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมก็มีช่องดีๆ channel ดีๆมาแนะนำนะครับผมนะชื่อ channel ว่า Crypto Trading with Tan นะครับผมเป็น channel เกี่ยวกับการแบ่งปันความรู้นะครับเกี่ยวกับการหาเงินพิเศษนะครับจากสกุลเงินดิจิตอลนะครับผมสมัครสมาชิกนะครับใน Crypto Trading with Tan นะครับอีกอย่างนะครับเราสามารถดูฟรีเรียนฟรีได้เลยนะครับผมก็ใครสนใจนะครับสามารถนะครับกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับก็ไปสมัครสมาชิกกันด้วยนะครับที่ Crypto Trading with Tan นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผม ช่อง Crypto Trading with Tan ผู้ชายคนนี้เขาได้เที่ยวรอบโลก และใช้ชีวิตได้อย่างมีสีสัน และหาเงินได้โดยที่ไม่ต้องทำงานหนัก อยากรู้ไหมครับว่าเขาทำยังไง ต้องไปกดติดตามช่อง Crypto Trading with Tan นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบที่วางนะเนี่ยพวกมึงเคยเห็นไหมเป็นถังอ่ะเหมือนปืนฉีดน้ำอะที่ฉีดยา
อืม
เออเป็นถังสแตนเลสนะ
ถังฉีดยาถังปั๊มเงี้ย
ถังฉีดยาเออเออเอออย่างนั้นแหละ
อ๋อ
เออ
อย่างนั้นแหละ
เข้าใจแล้วครับ
พอถึงจุดหนึ่งพ่อพ่อผมก็กู้ตังค์นะครับมาทำมาทำบ้านหลังนั้นนะครับเป็นที่ของตัวเองนะตรงนั้นเป็นที่ของตัวเองแต่ว่าเมื่อก่อนไม่มีตังค์ทำไงย่าผมเลยปลูกปลูกพวกผักไงถ้าคนทำงานที่แบบไร่อ่ะเขาจะรู้ไว้ว่า มันจะมีแบบว่าไปขายตลาดแล้วก็ส่งเขาให้เขาเอาไปขายต่ออีกทีนึงก่อนย่าผมไม่ได้ขายตลาดแต่ว่าขายแบบส่งรถเพื่อที่จะส่งให้ตลาดไปขายอีกทีหนึ่งนะครับประมาณนั้น
มีคนมารับอ่ะเออมีคนมารับ
เออมีมีคนมารับถึงบ้านอ่ะเพราะว่าย่าผมปลูกเยอะ
เมื่อก่อนมันมีหมูอยู่แถวๆนี้ด้วยผมไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
เมื่อก่อนเออเมื่อเมื่อก่อนเลี้ยงหมูตรงนี้นี่เมื่อก่อนเลี้ยงหมูตรงนี้หมูซื้อมาเพราะอะไรรู้ไหมสงสารมันไม่ได้ซื้อมากินนะจนตอนนี้ตัวมันใหญ่ใหญ่มากแบบแก่มากต้องต้องขายมันแต่ขายก็ไม่ได้เยอะนะเว้ยขาย
ข้างในนี่ใช่ไหม ตาย เอ้ามันตายไม่ใช่เหรอ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายแต่ว่ามันมันมันป่วยแบบป่วยแบบว่าเราก็เลยแบบขายให้คนที่เขาเขารู้จักนะครับแต่ว่าเราที่ซื้อมาเนี่ยไม่ไม่ได้ซื้อมาเพื่อกะขายหรือจะฆ่ามันกินนะ
เอาขายเหรอ แต่ไม่รู้ว่าคนที่เราขายต่อเอาไปทำอะไรแล้วหรือเปล่า
เออ ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนี่ตรงนี้เนี่ยดูอย่างนี้ก็รู้ว่าป่าขนาดนี้ทุกคนว่ามันป่าแล้วมันจะป่ากว่านี้อีกเว้ยเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำหน่อยไหมล่ะที่ผมบอกอาบน้ำตรงนี้เพราะว่าตอนคืนมันมืดมากเว้ยแล้วแล้วมันต่างจังหวัดคือมันมันมันมืดแล้วมันน่ากลัวไง มาดูมาดูมาดู
เฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไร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  ดูดูดู
จิ้งเหลนวะ แล้วทำไมมันมันตายเหรอ
เมื่อก่อนมันมีตุ๊กแกเมื่อก่อนที่ไม่อยากเข้าเพราะตุ๊กแกมันจะตามมาตามช่องเนี่ยแต่ก็ต้องระแวงอ่ะแล้วคนนั่งขี้อยู่ตรงเนี้ย
กูเสียว
ไม่รู้ไม่รู้อ๋ออ๋อน่ากลัวน่ากลัวนี่ห้องน้ำเฮ้ยนี่ อันนี้หลังคาที่ทำไว้สาระนานโคตรหลายปีอ่ะอันนี้จริงๆหลังคาตั้งแต่สมัยผมอยู่อันนี้น่าจะสักอู้หลายปีแล้ววะเมื่อเมื่อก่อนมาเป็นหลังคาแบบสังกะสีนะสังกะสีแต่ว่าอันนี้มาเปลี่ยนเพราะน้ำน้ำมันรั่วแต่เมื่อก่อนมันไม่โล่งขนาดนี้ถ้าโล่งขนาดนี้มันไม่น่ากลัวเมื่อก่อนน่ากลัวนะแต่รู้สึกว่ามันมันชินแล้วไงทุกคนเห็นกำแพงตรงนั้นไหมดูดูดูนู่นกำแพงตรงโน้นมันเป็นอ่างที่เขาเรียกว่าไงนะ
ล้างผัก
เออล้างผักใช่ถูกต้องล้างผักแต่กำแพงนี้เห็นไหมนี่นี่กำแพงนี้กำแพงนี้คืออะไรรู้ไหมเลี้ยงหมู อันนี้ที่นอนหมูจริงๆที่นอนหมูแล้วพอพอย้ายบ้านนะครับหมูไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนก็เลยเอาเอามันไปอยู่ในนั้นเพราะว่ามันมันตัวใหญ่ไงอันเนี้ยเมื่อก่อนมันนอนตรงนี้ได้จำได้ไหมคลิปคลิปโจโฉผมผมก็มาถ่ายตรงนี้นะ
เฮ้ยวันนั้นมันยังมีต้นไม้ใหญ่อยู่เลย
เขาตัดแล้วหลังผักเมื่อก่อนย่าผมทำพูอ่ะใบพูอ่ะพูที่เขาเคี้ยวหมากอ่ะพอตัดมาเสร็จปุ๊บก็เอามาใส่นี่นะครับประมาณนั้นแหละใช่ผมอันนี้ผมพูดจริงผมไม่ได้จะพูดตอแหลบ้านผมจริงๆอันนี้บ้านผมจริงไม่ได้จะสร้างกระแสเพื่อที่จะแบบว่าไอ้เหี้ยกูกูเก่งนะเว้ยกูมาถึงถึงทุกวันนี้ไม่ใช่นะคือคือผมก็แบบเมื่อก่อนผมผมค่อนข้างที่จะจนนะครับย่าผมขายผักตื่นตีห้าไปขายผักในวันอาทิตย์นะครับผมนั่นแหละประมาณนั้น
เออ
บ้านผมก็ไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกนะ
จริงๆจนจนตอนนี้ผมผมก็รู้สึกว่าผมผมก็ดีใจนะที่แบบว่าสามารถแบบทำทำสตูได้ทำอะไรได้เงี้ย
ใช่ เลี้ยงคนครอบครัวได้อะพี่อะ
ใช่เออผมรู้สึกผมผมภูมิใจแต่ว่าไม่ไม่ต้องมาชมผมว่าเก่งอย่างงู้นอย่างนี้นะเพราะว่าผมรู้ตัวเองว่าผมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่ว่าผมผมพยายามไงอดทนไงแต่คนดูบางคนอ่ะมันจะแบบว่าเออเนี่ยก็โอกาสแม่งมีทุกคนจริงๆนะอยู่ที่ว่ามึงมึงจะไขว่คว้าหามันหรือเปล่าโอกาสอ่ะผมจะบอกว่ามีโอกาสอะไรอ่ะให้รีบรับนะเว้ยเพราะว่าเผลอๆชีวิตหนึ่งมึงอาจมีโอกาสแค่ครั้งเดียวถ้าวันนั้นผมไม่ออกจากโรงเรียนถ้าวันนั้นตัดสินใจเรียนต่อ ตรงนี้ก็นี้ก็ไม่มีคิดว่าผมไม่มีตอนนี้ไม่มีรถตู้ไม่มีรถของตัวเองไม่มีอะไรทั้งนั้นอ่ะไม่มีท้องใส่ไม่มีอะไรทั้งนั้นอ่ะจริงๆนะถ้าถ้าย้อนไปได้นะได้กะว่าให้ทุกคนแบบลาออกเว้ยแต่ว่า โอกาสอะแม่งแม่งมาทุกช่วง
ถ้างานชิ้นใหญ่มันมาจริงๆอ่ะเราต้อง
เออโอกาสแม่งมาทุกช่วงเวลาเว้ยทุกคนโอกาสแม่งมาแต่ว่าผมผมเลือกที่จะคว้าโอกาสและผมรู้สึกว่าถ้าย้อนไปได้ถ้าถามว่าย้อนไปได้จะเรียนไหมไม่เรียนครับถ้าย้อนไปได้ผมก็จะทำแบบเดิมเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมผมผมเลือกถูกแล้วไอ้หรั่งผมผมผมสอนมันตลอดนะว่าไม่ไม่ต้องเลิกเรียนมันมันบอกว่ามันมันมันจะเลิกเรียนเออจะจบแค่มสามผมก็บอกมาแล้วว่าถ้าถึงตอนนี้จริงๆผมก็ไม่ให้มันเลิกเรียนนะเว้ยก็เรียนได้แล้วมันก็ต้องมีเวลาทำอันนี้อยู่แล้วไงครั้งเดียวในชีวิตแน่นอนที่จะได้อย่างนั้นนะผมก็เลยรู้สึกว่าเออออกเลยตัดสินใจออกนะครับแต่ว่าถามว่า
ควรคว้ามันไว้ก่อนนะ
เออถามว่าพ่อพ่อเอ่อย่าผมพ่อผมให้ออกไหมที่แรกก็ไม่ไม่อยากให้ออกแต่ว่าผมก็บอกว่ามันมาครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบตัดสินใจออกนะครับผม
คือตอนนั้นพี่ยังเป็นช่องเล็กๆอยู่ใช่ไหม
ช่องเล็กช่องเล็กมากแต่ว่าช่องประมาณไม่ถึงล้านซับอะหลักแสนแสน
ตอนผมมาอยู่กับพี่ประมาณเจ็ดแปดแสนป่ะ
สามแสนมั้ง ใช่ตอนไหนมาอยู่ประมาณประมาณเจ็ดแปดแสนยังไม่ถึงล้านนะเราอย่าอย่าไปทิ้งการเรียนอะไรเงี้ยผมผมก็บอกเสมอว่าอย่าไปทิ้งการเรียนเพราะว่าเรียนน่ะมันดีนะไม่ต้องเลือกจริงๆว่าระหว่างเรียนหรือว่าจะเอางานก็สรุปว่าเลือกงานถ้าไม่เลือกงานตอนนั้นเรียนอยู่ผมก็ยังไม่รู้ว่าตอนนี้ผมทำอะไรอยู่เลย
ประมาณนั้น อาจจะได้ทำงานโรงงาน
เออผมก็แบบว่า
หนัก ด้วยไม่แน่
ยังไม่รู้เลยว่าจะได้ทำอะไรอย่างเงี้ยก็
แต่นี่ดีนะมีงานเป็นของตัวเองนะเจ้านายตัวเองเลยนะ
ใช่ผมผม ใช่ผมผมเคยผมเคยเคยพูดไว้ไว้ตั้งแต่ยังไม่ทำช่องนะผมผมไม่อยากไปทำงานโรงงานเพราะว่าผมทำอะไรก็ได้ที่เออที่ที่มันไม่
ไม่อยากเป็น ไม่อยากเป็นลูกจ้างใครอ่ะ
เออที่มันไม่ต้องไม่ต้องมีเงินเยอะก็ได้ไม่ต้องมีเงินหลักแสนก็ได้แต่ว่าสองหมื่นสามหมื่นที่ไม่ต้องเป็นหนี้เนี่ยผมโอเคแล้วเว้ยผมอยู่ห้องนี้นะนี่ห้องนี้ ก็นอนกันสี่คนห้องเนี้ย
มันก็เป็นห้องโถงเลยกว้างๆเลยใช่ไหมล่ะ
เป็นห้องกว้างๆนะบ้านผมจะบอกก่อนนะไอ้เหี้ยสภาพนี้มันมึงคิดว่ามันมีห้องรับแขกมีอะไรไหมล่ะ ไม่มีแต่แต่เมื่อก่อนถามว่าอายไหมไม่ไม่อายนะสมมติสมมตินี่เป็นบ้านใช่ไหมเนี่ย ก่ออันนี้อันหนึ่งมุมนี้นอนมุมนี้ทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ไม่ได้กั้นนะไม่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 มีกั้นนะก็คือว่าจัดเป็นแค่โซนเอาแค่แหละก็ประมาณนี้ครับทุกคนก็นั่นแหละ
เออห้องนุ้งห้องน้ำ
อยากให้ทุกคนสู้นะครับผมอายุสิบแปดนะตอนนี้ผมอายุสิบแปดผมก็รู้สึกว่าเออแม่งแล้วนี่ผมไม่ได้เหยียดใครนะแต่ว่า ถ้าผมว่าผมไม่เลือกตอนนั้นอ่ะก็ตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยผมผมทำหาอะไรอยู่ก็ไม่รู้ นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนสู้นะครับผมอยากให้ทุกคนสู้และช่วงนี้ยิ่งช่วงโควิดด้วยเนาะ
เศรษฐกิจยิ่งแย่ๆเยอะ
ยิ่งแบบโอ้โหผมผมโคตรสงสารนะเอาจริงๆผมผมรู้สึกว่า แม่งตัวตัวเองผมเคยแบบจนแบบจนมาก่อนไงก็เลยรู้ว่าความความลำบากแม่งเป็นยังไงเมื่อก่อนผมก็ขายผักนะไปขายผักขายอะไรช่วยย่าขายของเล่นอะไรนะผมขายของเล่นแต่เมื่อก่อนไม่ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองแบบจนหรืออะไรนะเฉยๆอ่ะไม่ไม่ไม่ได้แบบต้องการอะไรอ่ะแต่ว่าพอมาถึงตอนนี้พอย้อนกลับไปรู้สึกว่าเออทำไมมันเราผ่านแค่ตรงนั้นเรายังผ่านมาได้เลยเรื่อง
เข้าใจเลยเนาะ
เรื่องอะไรต่อจากนี้ผมผมก็ไม่ได้ค่อนข้างที่จะกลัวอะไรมันแล้วนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าจุดที่ต่ำที่สุดของผมที่แบบว่า ผมผ่านมันได้แล้วไงไม่ได้พูดให้ตัวเองดูหล่อนะนี่ผมพูดสาระจริงๆนะสามารถกดติดตามนะครับใครมีประสบการณ์อะไรจะแชร์ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมก็ เดี๋ยวมีโอกาสไปถ่ายบ้านไอ้ไอ้มั่ง
ได้ได้
ให้ไอ้เล่าประวัติของมันมั่งผมผมเล่าประวัติของผมแล้ว นั่นแหละเดี๋ยวไปถ่ายบ้านไอ้หรั่งด้วยบ้านไอ้เจมส์เนี่ยทุกคนเลย
อืม ใช่
เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเราเรามาเจอกันได้ไงผมคบกับไอ้เจมส์มาประมาณประมาณห้าห้าปีเนาะ
ห้าหกปีแล้ว
ตั้งแต่มสองอ่ะ
อืม
มสองตอนนี้เทียบเท่ามหกใช่ไหม
อืม
มสองมสามมสี่มห้ามหกห้าปีประมาณห้าห้าปีสี่ห้าปีประมาณโอเคครับทุกคนคลิปนี้ฝากกดไลค์
หกปี ห้าปี
subscribe กดติดตามนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วครับทุกคน
สวัสดีครับ
เจอกันใหม่สวัสดีครับ